ฮัลโหลสวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ UPGRADE นะฮะจาก Windows 10 มา Windows 11 นั่นเองนะครับก็แล้วชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคมาอันดับแรกเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีคีย์ Windows แท้หรือว่ายังใช้ Windows เถื่อนอยู่นะผมนะก็มีร้านมาแนะนำนะสำหรับใครที่ยังใช้ Windows เถื่อนอยู่นั่นเองนะอยากซื้อ Windows แท้ราคาถูกๆนะก็แนะนำเว็บนี้เลยนะฮะก่อนที่จะอัปเดตกันเนาะนะก็ www แล้วผมนะ Keysfan.com นะฮะก็จำหน่ายคีย์ Windows แท้ในราคาสุดคุ้มนะฮะแล้วก็ราคาประหยัดด้วยมีทั้ง Office 365 อะไรนู่นนี่นั่นนะ Office 2021 ปีนี้ก็มีขายนะมีขายเป็นแบบ bundle ด้วยแล้วก็ขายคีย์เกมด้วยนะผมนะขายคีย์ Windows มีหมดทุกอย่างเลยนะครับก็ใครที่ยัง อยากซื้อของแท้ในราคาประหยัดก็มาซื้อกันได้ที่ Keysfan.com นะฮะก็จำหน่ายในราคาถูกนั่นเองนะครับ โอเคฮะมาก็สู่ขั้นตอนในการอัปเดตกันเลยดีกว่าครับผมนะอัปเดตจาก Windows 10 มา Windows 11 นะผมนะหรือว่าใครยังใช้ 7 8 หรือ 8.1 อยู่ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ นะครับแล้วก็ผมก็จะแก้ไขนะผมนะด้วยว่าใครที่เปิด TPM 2.0 ไม่ได้หรือว่าใครที่สเปคไม่ถึงแล้วมันอัพไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้ผมมาสอนด้วยว่ามันทำยังไงถึงจะอัพได้ นะครับ โอเคมาก็เข้ามาที่หน้าตัวของ Windows 11 นะของ Microsoft เว็บแท้นะครับผมนะนี่เว็บนี้เลยนะก็ วิธีการนะผมนะก็ปกติเขาจะโหลดกันโหลดตัวดาวน์โหลดติดตั้งปกติใช่ไหมฮะ แต่สำหรับเรานะฮะก็มาดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผมนะดาวน์โหลด Windows 11 Disk Image ISO ตัวนี้เลยนะปกติมันจะขึ้น Select Download ตรงนี้ นะครับก็กด Windows 11 ตรงนี้นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเคกดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าผมมีไฟล์อยู่แล้วผมดาวน์โหลดมาแล้วนั่นเองนะครับ นะครับก็พอดาวน์โหลดไฟล์มาได้ก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้เลยนะเป็นไฟล์ ISO นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อมานะสิ่งที่เราจะทำนะก็คือกดคลิกขวาตัวนี้นะครับแล้วก็แตกไฟล์มันออกมานะครับ นี่ extract here นะผมนะ นี่ extract here มันออกมานะผมนะแตกไฟล์มันออกมาเลยนะครับ นี่แล้วก็รอมาสักครู่นะในการแตกไฟล์นะซึ่งความเร็วในการแตกไฟล์ก็อยู่กับ เครื่องของแต่ละท่านด้วยนะผมนะว่าเครื่องของท่านใช้ SSD หรือเปล่าหรือว่าใช้ hard disk นั่นเอง นะครับก็อยู่แล้วแต่ว่าเครื่องท่านใช้ storage ความเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ตัวของ SSD นะครับมันก็เลยจะเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะไม่นิดนึงเลยล่ะก็เยอะพอสมควรนะเพราะไฟล์ Windows 11 ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ โอเค รอสักครู่นะฮะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะสิ่งที่เราจะทำนะก็คือเราจะไปเอาตัวที่มันตรวจจับว่า TPM ผ่านหรือเปล่ากับสเปคคอมผ่านหรือเปล่าเอาออกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ ซึ่ง ทำตามผม ใช้ได้แน่นอนนะฮะคือทำได้ 100% นะครับ โอเคฮะ นี่เรามาแตกไฟล์สักครู่นะฮะ ผมอาจจะไม่ตัดเยอะนะไม่อยากตัดเท่าไหร่เดี๋ยวจะดูกันไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค แตกไฟล์กันเรียบร้อยนะครับผมนะไฟล์ตัวนี้ไม่จำเป็นแล้วนะฮะหรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วแต่ท่านนะฮะแต่ผม ไม่จำเป็นละลบทิ้งเลยนะ โอเคส่วนต่อมานะหลังจากที่เราแตกไฟล์มาได้แบบนี้แล้วนะฮะเราจะไปที่ซอสนะครับผมนะ พอมาที่ซอสแล้วผมนะเลื่อนลงมาฮะ เลื่อนลงมาหาคำว่า Apply Select นะผมนะ Apply Select ตัวนี้นะฮะนี่ไม่ใช่ตัวdot back นะ ไม่ใช่ dot back นะผมนะนี่ dot นี้เลยนะตัวนี้นะผมนะ ตัวข้างบนไม่ใช่นะไอ Applizer อันนี้ไม่ใช่นะผมนะต้องเป็นตัว Applizer less นะผมนะเนี่ยตัว less ที่มันมีคำว่า less นะตัวนี้นะผมนะให้ทำการ delete ทิ้งไปเลยฮะ แค่นี้ฮะแค่ delete ทิ้งก็จบแล้วนะผมนะนี่ก็เรียบร้อยนะก็คือพร้อมอัปเดตเรียบร้อยนะก็ลบไฟล์นั้นทิ้งนะฮะ นี่ผมแถมให้ด้วยก็คือว่าเดี๋ยวไปลบในถังขยะให้ดูเลยนะนี่ถังขยะผมอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็ไฟล์บิดทิ้งไปเลยนะนี่เรียบร้อยนะซึ่งไฟล์ตัวนี้ก็พร้อมที่จะลง Windows 11 ได้ทุกเครื่องแล้วนะโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเลยว่ามันจะตรวจจับ TPM 2.0 หรือเปล่าหรือว่าจะไป คำนวณสเปคว่าสเปคตัวนี้ผ่านหรือเปล่าอันนี้คือไม่จำเป็นแล้วนะฮะเพราะว่าเราลบตัวไฟล์ตรวจจับมันออกไปแล้วนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้พร้อมอัปเดตทันที นะครับ โอเคฮะส่วนสำหรับใครที่อัปเดตแล้วอาจจะขึ้น Activate Key หรืออะไรต่างๆนานานะฮะก็ใครที่อยากจะ ซื้อคีย์แท้นะครับก็มาซื้อได้ที่ www.keyfan.com นะครับก็เป็นร้านนะผมนะเป็นเว็บจำหน่ายคีย์ Windows แท้ผมนะหรือ Office นะผมนะ Microsoft Office ทั้งหลายนะฮะก็มีจำหน่ายด้วยพร้อมเกม Steam นะเกม Ubisoft เกม EA เกม Epic Game นะผมนะหรือว่าซอฟต์แวร์ Antivirus ต่างๆครับผมนะก็มาซื้อกันได้ที่เว็บของ keyfan.com นะก็มีจำหน่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะก็มาซื้อกันได้นะผมนะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะผมนะสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อ คีย์นะคีย์เกมคีย์ Windows อะไรต่างๆนะผมนะก็มาซื้อกันได้ นะผมนะสำหรับ keyfan.com นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพกันไปที่เครื่องของผมแล้วกันที่ยังไม่ได้อัปเดตเป็น Windows 11 นะซึ่ง อีกเครื่องหนึ่ง computer อีกเครื่องหนึ่งยังเป็น Windows 10 อยู่เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ดูนะผมนะว่ามันเป็นยังไงนะหลังจากที่เราลบไฟล์ตรวจจับไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคตัดกันไปที่หน้า computer อีกเครื่องหนึ่งเลยดีกว่านะผมนะไป โอเคฮะ ซึ่งเครื่องนี้ผมนะก็เป็น Windows 10 อยู่เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มาจัดให้มันเป็น Windows 11 เลยดีกว่านะ ก็หลังจากที่เราลบไฟล์เมื่อกี้ไปนะครับ แล้วก็กด Setup ได้เลยนะครับผมนะ ที่มันมีรูปไปนั่นนะ ดับเบิลคลิกได้เลย นะครับ นี่ฮะ พอดับเบิลคลิกแล้วนะผมนะ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ Windows นั่นเองนะฮะ แล้วรอมันโหลดข้อมูลสักครู่นะฮะ ซึ่งความแรงก็อยู่แล้วแต่เครื่องแต่ละคนด้วยนะฮะว่าเครื่องของคุณนะใช้ SSD หรือว่าใช้ Hard Disk นั่นเองนะครับ อยู่ที่ความเร็วแล้ว ของแต่ละเครื่องนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวมาลอง ลงให้ดูสดๆเลยนะฮะว่ามันลงได้ไหมหลังจากที่เราลบไฟล์ไปเมื่อกี้นะผมนะ โอเค รอมันสักครู่นะ โอเคร้อยแล้วนะฮะ มา ขึ้นอะไรมาเราก็กดตาม step มาเลยนะฮะ นี่ install Windows 11 นะฮะ นี่ install Windows 11 นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วกด next นะครับ นี่ getting update นะฮะ check update นะผมนะ นี่ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เปิด internet ไว้นะครับผมนะ ซึ่งผมลงแบบออฟไลน์เนาะนะผมนะ เพราะว่าเราโหลดไฟล์เจ้าตัว Windows มันมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าลงได้ทันทีนะผมนะ ไม่ต้องไปรอโหลดอะไรมากมายนะครับผมนะ โอเค รอมันเช็คไปนะครับ Checking your PC ครับผม ก็เช็คสเปคนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เราก็เคลียร์ไฟล์นั้นไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่า ลงได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็ใช้วิธีเดียวกับผมก็ลงได้ทุกเครื่องแน่นอนนะครับผมนะ โอเค นี่ขึ้นเรียบร้อยนะฮะ accept ให้เรียบร้อยนะครับผมนะ ไป เนี่ย should want you keep นะผมนะ นี่ making update เรียบร้อยนะฮะ รอมาสักครู่นะฮะ โอเคฮะ นี่ make sure your PC ครับผมนะ แล้วก็เช็คพื้นที่นั่นเองนะครับ นี่ ready to install Windows 11 Pro นะครับ นี่ แล้วเราก็มาเลือก keep personal file and app นะ เพื่อไม่ให้มันลบอะไรทิ้งนั่นเองนะ ก็เก็บไฟล์เดิมของเราไว้นะ ให้เลือก choice แรกนั่นเองนะฮะ แล้วก็กด next นะครับผมนะ แล้วก็เช็คอัปเดตอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะติดตั้งเจ้าตัว Windows 11 นั่นเองนะครับ โอเค โอเค หลังจากนี้เราก็กด install ได้เลยนะผมนะ install นะครับ นี่ แล้วก็จะขึ้น install Windows 11 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่แล้วแต่ที่ว่าความเร็วแต่ละเครื่องแล้วนะผมนะว่าเครื่องของคุณเร็วแค่ไหนนะ ก็รอไปนั่นเองนะครับ โอเคฮะ โอเคฮะนี่ก็สามารถที่จะ ลงได้ปกติอย่างนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปลงกันได้อย่างนี้เลย นะก็ถือว่าปกตินะผมนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะก็สามารถที่จะทำตามวิธีผมแล้วก็ ไปลงกันได้เลยนะครับโอเคผมนะก็ขอจบ คลิปนี้แล้วกันนะผมนะก็มาสอนวิธีกันเพียงเท่านี้นะฮะก็ง่ายๆ easy นะครับผมนะสามารถทำได้ทุกคนนะครับโอเคผมนะจบคลิปนี้กันนะก็มาลงให้ดูเลยเนี่ยกำลังโหลดอยู่เลยก็น่าจะนานพอสมควรนะครับโอเคผมนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะฮะ ไปซื้อคีย์แท้มาใช้กันได้นะผมนะที่ Keysfan.com นะผมนะก็ขอบคุณนะที่มาสนับสนุนสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคผมนะจบคลิปนี้กันสวัสดีครับผม